อ่าเจ้าบ่าว
อ่า
เจ้าสาวครับปิดหน้ามามองกล้องหน่อยครับผมอ่าโอเคครับผมมานะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
เจ้าสาวครับขอที่อกได้ไหมถนัดกว่าไหมที่อก
ก่อน
อ่าเจ้าบ่าวครับบิดตัวนิดนึงที่อกนะครับ
อ่าโอเคครับ ปิด
อ่า
อ่าอีก
อ่าโอ
มือนึง
ทีหนึ่งนะครับที่อก
เคครับผม
ที่
ครับ
เอาเจ้าบ่าวครับเอามือไปรับไหว้รับไหว้อ่าโอ
อกครับ
อ่า
เคครับเจ้าบ่าวเอ่อเจ้าสาวพนมมือครับผมอ่าโอเคครับทีนี้กราบที่อกครับ อ่าเจ้าบ่าวครับเอามือไปรับครับอ่า โอเคครับอ่าครับ
น่ารักน่าเอ็นดูนะครับ
มองกล้องหน่อยครับผมทั้งคู่ครับโอเคครับพอนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆเลยนะ เรียบร้อยครับทีนี้ครับทางเจ้าบ่าวนะครับก็จะต้องตอบแทนด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขาก็ <laughs> นะฮะ โอเคไหมฮะเจ้าบ่าวแต่ถ้าเกิดว่าจะให้กราบเนี่ยโอเคไม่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 น่าจะดีนะดีไหมครับหอมแก้มน้อง หอมแก้มน้องเพื่อเป็นการขอบคุณได้ตอบรักเราแล้วก็ยินดีที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเราในวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมนับสามสองหนึ่งนะ อ่ะจะตรงไหนก็ได้หน้าผากก็ได้แก้มก็ได้ตกลงกันนะ
เจ้าสาวเจ้าสาวจิ้มแก้มไว้ครับจิ้มแก้มไว้มองกล้องไม่ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าโอเคครับผม
อ่า เอาสามสอง
ชูแหวนได้ไหมชูแหวนได้ไหมอ่าโอเคครับ
สามสองหนึ่งเอาเลยครับ อือหือขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยครับเป็นภาพ